รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เมื่อครั้งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้เมื่อ สองพันหกร้อย ปีก่อนนั้น มีผู้ตั้งคำถามมากมาย เช่น การตรัสรู้คืออะไร และทำอย่างไรจึงตรัสรู้ได้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอธิบายไว้ว่า ธรรมอันเป็นฝักฝ่ายแห่งความตรัสรู้ คือเกื้อกูลแก่การตรัสรู้ เกื้อหนุนแก่อริยมรรค มี สามสิบเจ็ด ประการ เรียกว่า โพธิปักขิยธรรม ในเวทนานุปัสสนาสี่ชั้น พระพุทธเจ้าได้ทรงสอนอานาปานสติที่จัดเป็นขั้นกายานุปัสสนาสี่ขั้น หรือสี่ชั้น ต่อจากนั้นก็ได้ตรัสสอนที่เป็นชั้นเวทนานุปัสสนาต่อไป คือตรัสสอนให้ศึกษา สำเนียกกำหนดว่าเราจักรู้ทั่วถึงปิติหายใจเข้าหายใจออกเป็นขั้นที่หนึ่ง ต่อไปเป็นขั้นที่สอง ตรัสสอนว่าเราจักศึกษาคือสำเนียกกำหนดรู้ทั่วถึงสุข หายใจเข้า หายใจออก ต่อไปในขั้นที่สาม ตรัสสอนว่าเราจักศึกษาคือสำเนียกกำหนดให้รู้จักทั่วถึงจิตตสังขาร เครื่องปรุงจิต หายใจเข้า หายใจออก และขั้นที่สี่ ตรัสสอนว่าเราจักศึกษาสำเนียกกำหนดให้รู้จัก เราจักศึกษารำงับจิตตสังขาร เครื่องปรุงจิต หายใจเข้า หายใจออกดังนี้ ในการปฏิบัติทำสติสำเนียกกำหนด ปิติ สุข จิตตสังขาร เครื่องปรุงจิต และรำงับจิตตสังขาร เครื่องปรุงจิตนี้ นับเป็นเวทนานุปัสสนา ตามรู้ ตามเห็นเวทนา และจะพึงเห็นได้ว่าเป็นเวทนาฝ่ายสุขเวทนา การที่ยกฝ่ายสุขเวทนาขึ้นนี้ เพราะว่าเป็นการปฏิบัติที่สืบต่อมาจากสี่ขั้น ที่เป็นขั้นกายานุปัสสนา สติที่ตามรู้ตามเห็นกาย ก็เพราะว่าการปฏิบัติทำสติกำหนดลมหายใจเข้าออกมาโดยลำดับตั้งแต่ขั้นแรก มีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก หายใจเข้าออกยาวก็ให้รู้ หายใจเข้าออกสั้นก็ให้รู้ และให้กำหนดสำเนียกรู้กายทั้งหมด ซึ่งแปลกายว่ากองลมทั้งหมดก็ได้ แปลว่ารูปกาย นามกายทั้งหมดก็ได้ ซึ่งรวมความว่าให้ใจกำหนดรู้ทั้งกายและใจทั้งหมด ในการกำหนดรู้กายและใจทั้งหมดนี้ ก็ย่อมรวมลมหายใจเข้าออกเข้าด้วย และรวมตัวความกำหนดเองเข้าด้วยกัน เป็นอันว่ารู้กายใจทั้งหมด เหมือนอย่างว่ารู้เห็นตัวนี้นั่งอยู่ในตัวความรู้ ตัวความรู้ครอบคลุมตัวนี้ทั้งหมด ซึ่งตัวนี้ทั้งหมดก็คือกายใจอันนี้เอง หายใจเข้า หายใจออก และก็ศึกษาสำเนียกกำหนดที่จะระงับเครื่องปรุงกายที่เร็วกว่ากายสังขาร ก็ชี้เอาลมหายใจเข้าออกนี่แหละ ให้ละเอียดสงบยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ดังที่กล่าวมาแล้ว ปิติสุข ในการปฏิบัติในขั้นกายที่กล่าวมาโดยลำดับนี้ ย่อมจะได้ปิติ คือความอิ่มใจ อิ่มเอิบใจ ซึ่งบางทีก็มีอาการเป็นขนลุกซู่ซ่าไปทั้งตัว บางทีก็มีอาการซาบซ่าน น้อยบ้าง เบาบ้าง อยู่ทั่วกายทั่วใจ ซึ่งเป็นลักษณะของปิติ และได้สุข ซึ่งมีอาการเป็นความสบายกายสบายใจ ความสบายกายสบายใจอันเรียกว่าสุขนี้ มีลักษณะที่ละเอียดกว่าปิติ อันปิตินั้นย่อมมีอาการที่ซู่ซ่าทั้งกายทั้งใจ ซาบซ่านไปทั้งกายทั้งใจ จึงมีลักษณะที่เหมือนอย่างเป็นฟ้าแลบแปลบปลาบก็มี เหมือนอย่างเป็นคลื่นกระทบฝั่งก็มี หรือบางทีก็ทำให้มีลักษณะเป็นปิติอย่างโลดโผน จนถึงที่ท่านแสดงว่าทำให้กายลอยไปได้ ดังนี้ก็มีเป็นลักษณะของปิติ แต่ว่าสุขนั้นเป็นความสบายกายสบายใจที่สงบกว่าปิติ ละเอียดกว่าปิติ ทั้งปิติและสุขนี้ ย่อมเกิดขึ้นตั้งแต่ในขณะที่ปฏิบัติในขั้นกายนี้ เพราะเมื่อจิตรวมเข้ามาได้ความสงบใจสงบกายขึ้นแล้ว ก็จะเริ่มมีปิติ และเริ่มมีสุข อันเกิดจากการปฏิบัติในสมาธิ และก็จะมีเรื่อยๆไป สำหรับปิตินั้น บางทีมักจะมีในขั้นต้นๆ ทำไม่เท่าไหร่ก็จะได้ปิติ แต่เมื่อคุ้นๆไปแล้ว ปิติก็มักจะเกิดบ้างไม่เกิดบ้าง แต่อันที่จริงนั้นเป็นปิติอย่างละเอียดเข้า เป็นความซาบซ่านที่สงบเข้า และก็เป็นความสุข สบายกายสบายใจ สงบมากขึ้นไปโดยลำดับ กายสังขารจิตตสังขาร และเมื่อทำทีแรกนั้นจะรู้สึกมีความปวดเมื่อยที่โน่นที่นี่ เป็นทุกขเวทนาอยู่มากกว่าสุขเวทนา แต่ว่าเมื่อจิตได้สมาธิขึ้น ได้ปิติ ได้สุขขึ้น ทุกขเวทนาก็จะลดลงลดลง จนถึงเมื่อจิตรวมเข้ามามาก รู้กายทั้งหมด และระงับกายสังขารเครื่องปรุงกาย ที่ท่านชี้เอาลมหายใจเข้าออกดังกล่าวนั้นได้มากขึ้น ก็มีความปลอดโปร่งมากขึ้น จนความเมื่อยขบก็จะไม่บังเกิดขึ้น ไม่ปรากฏ นั่งอยู่ได้นานเหมือนอย่างไม่มีแข้งไม่มีขาที่จะเมื่อย เป็นความปลอดโปร่ง เพราะเหตุว่าระงับกายสังขาร คือเครื่องปรุงกายได้มากขึ้นมากขึ้น ที่ยังมีเมื่อยขบอยู่มากนั้น ก็เพราะว่ากายสังขาร เครื่องปรุงกายอันนี้เองมีอยู่มาก ก็ทำให้มีทุกขเวทนามาก
เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลายขณะนี้อาตมาภาพก็อยู่ที่สวนวิกาแลนซึ่งอยู่ใจกลางเมืองของกรุงออสโล ประเทศนอร์เวย์อยู่ในช่วงของการเดินทาง ร่วมกับโครงการธรรมสัญจรของกระทรวงการต่างประเทศ ขณะนี้ก็ได้รับการอำนวยความสะดวกจากท่านเอกอัครราชทูตไทย ประจำ กรุง ออสโลได้พาคณะของเรานั้นมาเยี่ยมชมสวนแห่งนี้ก็เห็นว่าสวนแห่งนี้นั้นมีประติมากรรม ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงมนุษย์ เราจะเห็นว่ามีเสาด้านหลังซึ่งเรียกว่า Human Column ก็คือเป็นเสาที่มนุษย์นั้นกอดกันเรียงรายกันขึ้นไปสู่ยอดเสา สะท้อนให้เราเห็นถึงชีวิตของมนุษย์ที่ตะเกียกตะกายวนเวียนแล้วก็แย่งกันอย่างที่เราเห็นตามภาพประกอบในรายการของเราโดยที่ก็ไม่รู้ว่าแย่งกันไปแล้ว ที่สุดจุดหมาย อยู่ที่ไหน อาจจะไม่มีที่สิ้นสุด วันนี้ชนะเขาเหนือเขาเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมีคนชนะเราเหนือเราเพราะนั้นการที่ขาดธรรมะชีวิตก็จะวนเวียนเวียนว่ายตายเกิดหาความสุขไม่ได้ตะกายกันอยู่อย่างที่เราเห็นวันนี้ก็ได้รับ เมตตาเป็นอย่างยิ่งจากพระเดชพระคุณ ท่านพระครูปลัดมงคลวัฒน์หรือว่าท่านสุพลขันติพโล ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดธรรมมงคลสุขุมวิทร้อยหนึ่งอดีต ผู้อำนวยการสถาบันพลังจิตตานุภาพวันนี้ท่านได้มาอยู่ร่วม คณะเดินทางธรรมสัญจรกับเราและได้เมตตามาร่วมสนทนาธรรมกับเราด้วยขอกราบนมัสการด้วยความเคารพครับท่านอาจารย์ครับ
นมัสการครับ
ครับวันนี้หนาวครับผม
ใช่หนาว
อุณหภูมิประมาณ
ศูนย์องศา
เช้าเช้าเนี่ยศูนย์องศานะครับตอนนี้แดดออกก็อาจจะเกินมาสักเล็กน้อย
มันหนึ่งองศาหนึ่งองศา
ครับหนึ่งสององศาประมาณนั้นโชคดีที่หิมะไม่ตกนะครับ
อือฮึ
ก็ อยากจะถามเรียนถามกราบเรียนถามพระอาจารย์ครับ เกี่ยวกับเรื่องของวิปัสสนาครับ
ครับ
กายานุปัสสนาเราคุยกันไปแล้ว กับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชญาณกวี
ใช่ ครับ
คราวนี้จะมาต่อหัวข้อที่สองครับ เรื่องของเวทนา
เรื่อง ครับ
ครับ แปลว่าอะไรครับ หลายคนสงสัย
เวทนาแปลว่าความรู้สึก
ครับ
ความรู้สึกจะมีก็ต่อเมื่อมีกาย เมื่อมีกายแล้วก็ยังไม่พอต้องมีใจด้วย
ครับ หนาวนี่เป็นรู้สึกไหมครับ
เป็นครับ
ครับ
เราจะรู้สึกหนาว รู้สึกร้อน รู้สึกรัก รู้จัก รู้สึกชัง รู้สึกเกลียด
อืม
มันก็เป็นความรู้สึกทั้งหมด
ครับ
ทีนี้เมื่อความรู้สึกเกิดขึ้น มันแจ้งไหม ถ้ามันแจ้งจึงเรียกว่าเวทนานุปัสสนา
อืม ครับ แจ้งนี่คือความรู้สึกนั้นมันชัดเจน
ถ้าหากว่า ชัดเจนขึ้นมา
เกิดขึ้นแล้วสัมผัสได้ครับ
ใช่ ว่ามันทุกทุกขนาดไหน
อืม
หนาวหนาวขนาดไหนอย่างลบหนึ่งองศานี่มันหนาวขนาดไหน
ครับ ครับ
ถ้าเราจินตนาการออกมันก็ไม่ใช่ของจริง
อืมครับ
ถ้าเรามาอยู่ที่ลบองศาจริงๆเนี่ย อย่างเช่นลบหนึ่งลบสองเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะรู้สึกว่าโอ้โหเวทนาเนี่ยมันสุด สุดที่จะทนได้
อืม ครับ
เมื่อเป็นเช่นนี้เราจะรู้ชัดแล้วว่าโอ้หนาวเป็นอย่างนี้เอง
อืม
เมื่อเรารู้อย่างนี้เราจึงพูดว่าเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน
ครับ
คือเอาความรู้สึกไปอยู่ที่ความหนาวเหน็บมันเป็นยังไง
โอ้โหนี่ตอนนี้ผมเจอลมนี่ เอาความรู้สึกไปไว้ที่ผิวหนังที่สัมผัสกับลมที่มากระทบที่ใบหน้าที่ฝ่ามือนี่
ครับ
อันนี้คือเวทนา
ครับ รู้สึกอย่างไรครับ
รู้สึกหนาวครับตึง
อืม อืม ไอ้หนาวนี่แหละ คือเวทนา
ครับ
คือความรู้สึกและชอบหรือไม่ชอบทีนี้
ไม่ชอบครับอาจารย์ หนาว
ไม่ชอบเพราะว่าหนาวเกินไป
ครับผมมาจากเมืองร้อนครับ
อ๋อ นี่ก็บ่งบอกว่าไอ้ความรู้สึกที่มันบีบคั้นหัวใจของเราเนี่ยทำให้ทนอยู่ไม่ได้
อืม ครับ
บางครั้งก็ทุกข์จนถึงที่จะทนอยู่ได้ก็ต้องทำอัตตวิตมาตกรรม
โอ้ฆ่าตัวตายครับ
คือฆ่าตัวตาย เพราะฉะนั้นคนเราถ้าหากว่ารู้จักธรรมะ
อืม
ธรรมะคือสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็ตั้งอยู่ ในที่สุดก็จะเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา
ครับ ผม
เพราะฉะนั้นความทุกข์เข้ามาแล้ว มันก็ใช่ว่ามันจะอยู่นานตลอดไป เราก็เอาธรรมะเข้าไปแก้ไข เมื่อเรามีความรู้สึกว่าหนาว
ครับ
อยู่ในระหว่างหนึ่งองศาสององศาเนี่ยมันหนาวจริง
อืม
แต่เราก็มีเครื่องป้องกัน ไอ้เครื่องป้องกันนี่เองจะบรรเทาความหนาวลงไปได้
อืม อืม
ความทุกข์ที่เกิดขึ้นที่มันบีบคั้นหัวใจของเราเนี่ย ทำไมเราทุกข์คนเดียวไม่ใช่หรอก คนทุกคนก็มีใจเหมือนกัน คนทุกคนก็มีร่างกายเหมือนกัน
อืม
เมื่อเจอความหนาวเขาก็รู้สึกหนาว เมื่อเจอความร้อนเขาก็รู้สึกร้อน
ครับ
เมื่อหนาวเมื่อร้อนเนี่ย
อืม
มันก็ให้เข้าใจว่ามันเข้ามามันก็ต้องจางไป
ครับ
อย่างนี้เรียกว่าเข้าใจธรรมะ ถ้าเข้าใจธรรมะนี่ก็จะไม่ทุกข์กับ
อืม ครับ
ธรรมชาติที่เกิดขึ้น
ครับ
ก็ต้องหาสิ่งมาป้องกัน อย่างเช่นหนาว
อืม
แล้วก็มีเสื้อผ้า ถ้าเป็นพระก็มีจีวรหนาๆ
ครับ
มีผ้าคลุมหัวนี่เรียกว่าหมวก ป้องกันอะไร ป้องกันความหนาวไม่ให้ระคายไปถึงผิวของร่างกาย
อืม ครับ
ถ้าหากว่ามีมาก เราก็จะทนอยู่ไม่ได้
ครับ
เมื่อทนอยู่ไม่ได้ เราจะปฏิบัติธรรมหรือ เราจะนึกพุทโธหรือ มันนึกไม่ได้ มันสั่นอ่ะ สั่นอย่างเงี้ย
อืม
มันทำไม่ได้
ครับ
เพราะคนที่อยู่ในเมืองนี้ เมืองที่เรียกว่าออสโลเนี่ย
ครับ
เขาก็อยู่ด้วยความอดทน
อืม
เมื่ออดทนแล้วยังไม่พอ เขายังหาเทคโนโลยี
ครับ
พยายามคิดค้นที่จะป้องกันหนาว โดยใส่เสื้อผ้าหนาวๆ แล้วยังคิดค้นหลายสิ่งหลายอย่างให้เกิดขึ้นมา แต่สุดท้ายเขาจะมีรูปปั้นต่างๆนะรูปปั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ใส่เสื้อผ้าหนาวๆเมื่อกี้
เสื้อผ้าไม่ใช่เหนือหนาวหนาวเสื้อผ้าป้องกันความหนาว
<chuckles> ครับ อ๋อ ครับครับ ท่านผู้ชมหลายคนเริ่มงงแล้วครับครับ
อ่า ก็อยากจะบอกว่า <laughs> รูปปั้นที่ผ่านมานี่
แสดงว่าหนาวมากครับ
เขาต้องการให้เห็นว่าไม่มีเสื้อผ้าไม่มีอะไรปรุงแต่งมันอยู่ได้ไหม
ครับ อืม
อย่างสัตว์ต่างๆไม่มีเสื้อผ้าที่หนาๆเขายังอยู่ได้
ครับ
อันนั้นคือธรรมชาติของเขาที่ปรุงแต่งมา
ผมผม
เลือดอุ่นหรือร้อนต่างกัน
ผมเห็นสัตว์บางประเภทก็เลือดอุ่น บางประเภทก็เลือดร้อน สัตว์บางประเภทขนนี่เป็นเหมือนเสื้อกันหนาวนะครับ
ใช่ ถูกต้องครับ
อย่างชุดกันหนาวที่หลายคนสวมใส่เนี่ยทำมาจากขนของสัตว์ เช่นเขาบอกว่าขนของเป็ด
ครับ ครับ
ไอ้นกเป็ดน้ำเนี่ยนะฮะพระอาจารย์ครับโอ้โหอยู่กับน้ำ
อือฮึ มันอยู่กับน้ำ
แต่ว่าน้ำนี่เย็นเจี๊ยบเลยครับ
อือฮึ
ผมเห็นที่อังกฤษสมัยที่เราเรียนกันอยู่ที่
ครับ
ที่ออกซฟอร์ดที่เคมบริดจ์ก็ดี มีนกพวกนี้เยอะ เอ๊ะทำไมพวกนี้อยู่ได้
ใช่
เพราะว่าขนเขาเนี่ยหนึ่งไม่เก็บน้ำ
อือฮึ ใช่
สองขนเขาเนี่ยนอกจากไม่เก็บน้ำแล้วเขายังทำหน้าที่เป็นเครื่องป้องกันหนาว
ครับ
นี่มันเป็นธรรมชาติที่รักษาเขา แต่อันนึงคนที่ไม่เข้าใจธรรมชาติ ผมได้มีโอกาส ได้คุยกับท่านทูตที่ปรึกษา
ครับเขาว่ายังไงครับ
วันที่มาท่านทูตที่ปรึกษาบอกว่าประเทศนี้นี่กลางคืนนานกลางวันสั้นในช่วง winter หรือฤดูหนาวนะฮะ
มันนานขนาดไหนอะที่ว่านาน
โอ้โหนานที่เรียกได้ว่าบางทีเนี่ยพระอาทิตย์มีไม่กี่ชั่วโมงครับ สองสามชั่วโมง
อ๋อ
แล้วท่านก็บอกว่าอัตราการฆ่าตัวตายของคนที่นี่นี่สูงครับอาจารย์ครับ
เพราะอะไรถึงเป็นอย่างนั้น
นี่สิครับเราจะเอาธรรมะไปช่วยได้ยังไงทำไมเขาถึงฆ่าตัวตายเป็นเพราะเรื่องของเวทนาใช่หรือเปล่าครับอาจารย์
น่าจะเป็นอย่างนั้นเนื่องจากว่าไอ้เวทนาคือความรู้สึกที่มันเจ็บ หรือว่ามันปวดหรือว่ามันทุกข์อย่างเงี้ยมันเป็นเวทนา
ครับ อืม ครับ
มันบีบคั้นหัวใจ
ครับ
ทนอยู่ไม่ได้เมื่อทนอยู่ไม่ได้ทางออกก็คือฆ่าตัวตาย
อืม อืม
แต่ทางพระพุทธศาสนาไม่ได้บอกอย่างนั้น
ครับ
ว่าชีวิตเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วเราโชคดีแล้วได้เกิดเป็น
ที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ครับ
อืม ถ้าไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเราจะรู้ว่าดีเป็นยังไงร้อนเป็นยังไงชั่วเป็นยังไงเราไม่รู้เหมือนกับสัตว์ต่างๆหนาวก็อยู่ไปตามหนาวร้อนก็อยู่ไปตามร้อน
ครับ หาเสื้อไม่ได้หาหมวกไม่ได้หาถุงมือไม่ได้
ใช่ไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกพอที่จะพัฒนาชีวิตของเขาให้เจริญก้าวหน้าได้เพราะฉะนั้นก็อยู่เป็นสัตว์โดยทั่วไปแต่คนไม่ใช่อย่างนั้นเมื่อเราเกิดเป็นคนแล้วเนี่ยให้เข้าใจว่าเรามีสติปัญญามากกว่าสัตว์เหล่านั้น
ครับ อืม ครับ ครับ
เราจึงหาเครื่อง อำนวยความสะดวกจะเป็นรถก็ตามเป็นเครื่องบินก็ตามหรือว่าเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์เครื่องแต่งกายก็ตามล้วนแล้วแต่สติปัญญาของคน
อืม ครับ
เมื่อเราเกิดความทุกข์บีบคั้นเราต้องหาธรรมะ
หาธรรมะเป็นทางออกใช้ปัญญาเหมือนกับ
มาแก้ไขทางออก อืม
ที่เมื่อกี้ก็คุยกับท่าน ทูตที่ปรึกษาเหมือนกันครับว่าเอ๊ะ คนที่อยู่เมืองหนาวเนี่ย
ครับ
ผมสังเกตดูเขาน่าจะต้องมีการคิดแล้วก็มีการวางแผนค่อนข้างมากใช่ไหมครับเพราะอะไรเพราะว่าอย่างอย่างสมมติบ้านเราเนี่ยเป็นเมืองร้อนนะฮะ
อืมครับ อือฮึ
เดินออกจากบ้านก็เสื้อใส่ตัวเดียวหรือไม่ใส่ก็ยังได้แต่ที่นี่ออกมาเสื้อตัวเดียวอาจจะตายได้ใช่ไหมครับ
ครับ ถูกต้องครับ
แล้วต้องวางแผนตั้งแต่ดูว่าเฮ้ยอากาศจะเป็นยังไงจะต้องแต่งกายยังไง
อือฮึ
อยู่ในบ้านจะอยู่อย่างไรใช่ไหมครับต้องมีเชื้อเพลิงในการให้ความอบอุ่น
ครับ อือฮึ
รวมถึงการเก็บ อาหาร
อืม
บ้านเรานี่เดินออกไปหน้าบ้านไปเก็บผักริมรั้วใช่ไหมครับ
ครับ
เก็บเห็ดที่ขึ้นก็เอามารับประทานได้
ครับ
แต่ที่นี่เวลาหน้าหนาวเนี่ยหนาวจริงๆ อย่างเช่นต้นไม้ข้างหลังที่เรานั่งสนทนากันอยู่เนี่ย
ครับอืม
เหี่ยวหมดเลยครับอาจารย์พระครูครับ
ก็เพราะว่ามันเปลี่ยนไปตามฤดูกาลของมันถ้าเขาไม่ปรับตัวเขาก็อยู่ไม่ได้
ครับ ใช่ครับ เพราะฉะนั้น
ไอ้ความรู้สึกนี่เองเราต้องเปลี่ยน
ครับ
จากความรู้สึกที่แย่เปลี่ยนมาเป็นความรู้สึกรู้ว่าตื่นว่าเบิกว่าบานทำไมอ่ะอ้าว
อืม
การที่จะมารู้อย่างนี้ธรรมะของพระพุทธเจ้าทรงทรงตรัสว่า ทุกอย่างเป็นอนิจจัง
ครับ
คือมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ทุกอย่างเป็นทุกขังก็คือทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้
อืม ครับ
ทุกอย่างเป็นอนัตตาคือหารูปร่างตัวตนไม่ได้อย่างความสุขมันรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรเราก็รู้อยู่ความรู้สึกว่าเรามีความสุข
อืม
ทุกข์เราก็รู้ว่ามีความสุขแต่รูปร่างหน้าตาความทุกข์เป็นอย่างไร
ครับ
นี่แหละคือสัจธรรมเพราะฉะนั้นท่านให้ย้อนมาดูว่าไอ้ความสุขหรือความทุกข์หรือว่าที่ทำให้เรามีความทุกข์เนี่ยเรามายึดมั่นว่าร่างกายของเรา เมื่อยึดมั่นมากเราก็ต้องเข้าใจว่าร่างกายนี่ เป็นที่ เป็นที่รวบรวมธรรมะต่างๆหรือว่าเป็นที่สร้างความงามความดีหรือว่าสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อโลก
ครับ
อย่างเช่นเมืองเนี่ยเขาสร้างสิ่งที่เรียกว่า
อืม
เรือเรืออะไรไวกิ้ง
ไวกิ้งครับผม
โอ้โหเขาต่อเรือได้ดีมาก
เป็นเจ้าแห่งการเดินเรือก็ว่าได้นะครับ
ใช่ เขาไปหาปลาแม้แต่อยู่ในที่หนาวๆก็ยังแสวงหาอาชีพ
อืม
เพื่อมาเลี้ยงตัวเองมีต้นไม้เยอะแยะเขาก็ตัดต้นไม้มาเป็นบ้านเป็นเรือนอันนี้คือป้องกันความรู้สึกที่มีอยู่ในจิตใจของเขาเพื่อให้ความรู้สึกที่มันหนาวนี่จางออกไป
ครับ อืม
นี่คือความคิดเกิดขึ้นนี่คือคนมีสติปัญญาเหนือกว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายเพราะฉะนั้นเราเอาความรู้ที่มีอยู่นี่มาพัฒนาด้านจิตใจ
ครับ ครับ
ให้รู้ทันธรรมะ
ครับ
ว่าธรรมะนี่คือสิ่งที่จะทำให้จิตของเรารู้ตื่นเบิกบานได้ไม่ใช่ไปจมปลักอยู่กับความทุกข์ไม่ใช่จมปลักกับความสุขเกินไปไอ้ความสุขพอความทุกข์เข้ามาบีบคั้นทนอยู่ไม่ได้แล้วในที่สุดก็จะอยากฆ่าตัวตาย
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
อันนี้ไม่ถูกทางเป็นการตัดสินใจที่ผิดทางมากเพราะว่ากว่าจะได้เกิดเป็นคนนี่
อืม ยากแสนยาก
มันยากเหลือเกิน
ครับ
เมื่อได้เกิดเป็นคนแล้วให้เข้าใจว่าเรามาสร้างความดีให้มาก
อืม
พ่อแม่หรือว่าใครก็ตามเมื่อเรารู้ว่าเขาเหล่านั้นหมายถึงพ่อแม่นะรู้ว่าเรา สวดมนต์รู้ว่าเรานั่งสมาธิรู้ว่าเราทำความดีหรือว่าเราช่วยสาธารณประโยชน์หรือว่าเราสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามอันนี้พ่อแม่ได้ฟังแล้วย่อมชื่นอกชื่นใจว่าลูกกำลังสร้างสิ่งสรรค์สิ่งที่ดีงามให้แก่โลกเพราะฉะนั้นเรามาเอาความรู้สึกของเรามาแชร์ความรู้สึกของคนอื่นด้วย
ครับ อืม ครับ
ว่าเขาก็มีความสุขเราก็มีความทุกข์ถ้าอย่างนี้ทำยังไงถึงจะให้ความทุกข์จางหายไปทำยังไงคุณจะแบ่งความสุขให้ฉันได้บ้าง
อืมครับ
และนี่แชร์หรือว่าแชร์ความรู้สึกให้แก่กันและกันเพราะฉะนั้นการมารู้ความรู้สึกภายในเนี่ยภายในก็คือว่าความรู้สึกลึกๆของใจเนี่ยมันต้องการอะไร
ครับ ครับ
คนทุกคนอย่างที่บอกว่าอย่าง human อะไรนะ
Human Column ครับ
human column
ครับ
ต่างคนต่างปีนป่ายไปหาความสุข หรือว่าไปแสวงหาสิ่งที่มีประโยชน์สูงสุด ต้องแย่งกันต้องต่อสู้กันเพื่อต้องการความสูงสุดของชีวิต และความสูงสุดของชีวิตคืออะไร
ครับ
เงินหรือ ยศถาบรรดาศักดิ์หรือ หรือว่าอะไร
ครับ
มันทำให้เราต้องไขว่คว้าทำให้เราต้องต่อสู้กัน เราแคร์ความรู้สึกของเพื่อนไหม เราแคร์ความรู้สึกของของญาติพี่น้องไหม เราแคร์แคร์ความรู้สึกของสามีภรรยาไหม
ครับ
นี่คือความรู้สึกเหมือนกัน แล้วทำไมไม่แบ่งปันความรู้สึกให้แก่ภรรยาทำไมทำไมไม่แบ่งปันความรู้สึกให้แก่สามี
อืม
แล้วทำไมไม่แบ่งปันความรู้สึกให้แก่ลูกของเราบ้าง
นี่คือความรู้สึกที่ดี
ครับครับ
ให้กับคนที่อยู่ใกล้ตัวเราอย่าไปเอาความรู้สึกที่ไม่ดีให้กับเขา
อืม ใช่
การระเบิดอารมณ์ที่ไม่ดี
อืม
ไม่มีเหตุผล อารมณ์โกรธเกลียดดุด่าว่าทำร้ายทุบตีอะไรเนี่ยนะฮะ
ใช่
ก็ถือว่าเป็นการให้เวทนากับผู้อื่น
ถูกต้อง
เวทนาที่ไม่ดีกับผู้อื่น
อือฮึ
ก็จะทำให้ผู้อื่นเป็นทุกข์นะฮะ
ใช่
ผมได้ได้คุยกับท่านทูต แล้วก็ได้ได้ยินท่านทูตเล่าให้ฟังส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้ยินจากโยมที่อยู่ที่เล่าให้ฟังส่วนหนึ่งว่าบางครอบครัวก็มามีครอบครัวที่นี่ก็ประสบกับความสำเร็จในชีวิต
ครับเพราะว่า อืม
บางครอบครัวก็เจอเนี่ยนะครับ เจอเวททุกขเวทนาเจอเวทนาอันมากมายเลยจากจากที่นี่ก็ไม่สามารถที่จะอยู่ที่นี่ได้ก็ต้องกลับไปเมืองไทยบ้างก็มี
อือฮึ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าฟังอย่างที่ท่านอาจารย์พระครูบอกแล้วในเรื่องเวทนาถ้าเรารู้ให้ทัน รู้ว่าเวทนาเกิดขึ้นเวทนานั้นเป็นยังไง
ใช่
ดีไม่ดียังไงใช่ไหมครับ
อือฮึ
และเราจำไว้ ให้เป็น
อนุสเอ่อ
ปัญญาเป็นอนุสติให้ปัญญามันเกิด
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ทำสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมครับ
ใช่
เรารู้ว่าเราชอบแบบนี้เวทนาแบบนี้ดี เราก็ทำกับคนอื่น
อือฮึ
อันไหนที่ไม่ดี
เราก็อย่าทำ
รู้ อย่า อย่าไปทำอย่าไปทำเราไม่ชอบคนอื่นก็ไม่ชอบ เราทุกข์คนอื่นก็เป็นทุกข์เหมือนกัน
ใช่ ถูกต้อง
อย่าไปเห็นแก่ตัวอย่านึกถึงตัวเราเป็นหลัก
อือฮึ อือฮึ
แล้วบางทีวันที่เราทุกข์บางทีคนอื่นก็ทุกข์เหมือนกับเรานั่นแหละ เราอย่าไปคิดว่าเรานั้นทุกข์คนเดียวต้องโชคร้าย
ใช่ อือฮึ
ต้องทำร้ายตัวเอง ต้องฆ่าตัวตาย จริงๆเกิดเป็นมนุษย์ สุดจะแสนดี
อือฮึ
ทีที่สุดแล้วนะครับ
ถูกต้อง
มีเสื้อผ้าได้ เรียนหนังสือพัฒนาได้ มีสมองมีมือที่ละเอียดอ่อนประดิษฐ์อะไรได้หลายอย่าง
อือฮึ
ทั้งที่สัตว์ต่างๆเนี่ย
อือฮึ
เทียบน้ำหนักสมองกับตัวก็น้อยกว่าเรา
ถูกต้อง
มือไม้ก็เป็นกีบเป็นก้อน
อือฮึ
ทำอะไรก็ไม่ได้เหมือนเรานะครับ เพราะฉะนั้นฟังนี้แล้ว
อือฮึ
มีเวทนารู้เท่าทันเวทนา
อือฮึ
รู้ละวางเข้าใจเกิดดับของเวทนาได้ ก็น่าจะอยู่ได้อย่างมีความสุขครับ
มีความสุข เพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกว่าเวทนาหรือความรู้สึกนี่มันมีทุกคน
ครับ
แล้วเราจะพัฒนาความรู้สึกของเราให้เป็นความรู้สึกดี หรือว่าพัฒนาให้เป็นความรู้สึกแย่
ครับ
ไอ้ความรู้สึกแย่หมายถึงว่าเป็นทุกข์แล้วเรามาเก็บไว้ทำไมในใจ เราต้องพัฒนาให้เป็นความรู้สึกดี
ครับ
เอาความรู้สึกดีๆนี่ความปรารถนาดีให้แก่สังคมให้แก่ประเทศชาติให้แก่ญาติพี่น้องหรือว่าสังคมโลกมันจะเป็นการสร้างความรู้สึกที่ดีให้แก่กันและกันในที่สุดเราก็อยู่ในโลกอยู่ในโลกจะมีความสุขครับ
ครับ ยังมีความสุข ครับ โอ้ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตาของ ท่านพระอาจารย์พระครูปลัดมงคลวัฒน์อย่างยิ่งนะครับ กราบนมัสการนะครับครับโอกาสหน้าคงมีโอกาสได้สนทนากันอีกครับท่านผู้ชมก็
ครับผมสาธุ ครับผม
รับชมไปแล้วเรื่องของเวทนานะ ถ้ารู้ทันเวทนาละเวทนาได้ไม่ไปจิตแนบติดกับเวทนา ก็จะรู้ว่าเวทนานั้นก็เกิดดับเป็นธรรมดาขอเจริญพร
จิต ไม่เย็นก็เห็นแต่ทุกข์ คิดเป็นทำเป็นพูดเป็นก็เป็นสุข ทุกข์ไม่หลงเหลือ อภัยได้ทุกเมื่อ จิตไม่ทุกข์ก็เป็นสุข ทำเป็น ขจัดสิ้นมลทินใจ
คนจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร ทำเพื่อคนที่รัก ทำเพื่อตนเอง และเพื่อพระศาสนา ด้วยศรัทธาและเจตนารมณ์กับปณิธานอันยิ่งใหญ่ ในช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์นี้จะถูกจารึกไว้บนผืนแผ่นดินไทยตลอดไป โครงการบรรพชาอุปสมบท เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ รูป เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กับ วัดpraram9กาญจนาภิเษก
เคยเหงาเหงาโศกเศร้า ร้าว
โอกาสเดียวในชีวิต หนึ่งร้อย ปีมีครั้งเดียว กับเหรียญสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เพื่อร่วมสร้างโรงเรียนปลูกรากแก้วศาสนทายาท อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี
ดำรงศีลธรรม
ติดต่อได้ที่ ศูนย์สอง เจ็ดหนึ่งเก้า เจ็ดห้าห้าหนึ่ง